ไม่มีตังค์ปลอกค่ะ
มองเห็นมองเห็นเปล่าคุณบิน
เนี่ยบ้านหลังนี้ท่วมนะคะ
สวัสดีทุกคนทุก
คุณบิน
สวัสดี
คนค่ะ
คุณบิน
ทุกคนสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ได้มาเยี่ยมนานเลย
สวัสดี หายเงียบไปนานเลย
มาถือของมาถุงเบ้อเร่อเลยว่าจะเอามาให้ก็พอดีรีบ
นั่งก่อน ปวด
โอ้ย
นะพี่
ขาปวดเข่า
ได้ยากิบาทหนึ่งมาให้กินแน่กัน
ล้างเลย
นี่ไง
เดินไม่ไหวลุกไม่ไหว
อันนี้ตาบอดแต่เมื่อไหร่
ปลายสี่หนึ่งกับปลายปีสี่ศูนย์นะครับ
ปีสี่ศูนย์เลยค่ะ
มันสาเหตุเพราะ
ตาไปทำอะไรมา
มุดแล้ว
เลยผมบอกว่า
อ๋อได้ได้ครับได้
ทำที่โรงงานฝุ่นฝุ่นมันเข้าตาที่เรื่อยอ่ะเลยผมไป
เดี๋ยวมีอะไรมันนี่มุดน่ะ
ยายายา
ล้างตาที่โรงพยาบาลจังหวัดมาเนี่ย
เส
บอกโอ้โหเนี่ยเลือดฝอยในตามันแตกแล้ว
เฟอร์หน่อยก็ได้ ครับผม
เลยก็ยิงแสงเลเซอร์พอยิงแสงเลเซอร์ ยิงไปยิงมาไม่ดีขึ้นอยู่ยี่สิบสามวันสี่วันเขาบอกว่า
ครับ โต๊ะหนึ่งกี่คน
ไม่ดีขึ้นก็ตรวจครั้งก็บอกเอาเส้นประสาทตามันซีดแล้วครับ
ไม่ ไม่รู้ครับ
บอกกลับบ้านได้แล้วเส้นประสาทตาซีดหมอไม่มีทางรักษาแล้ว
ไม่รู้เลย
ก็เลยทำไงได้กับผมก็เลยมองไม่เห็นแต่นั่น
ครับ ขาดตู้ได้
เขาสรุปไปเป็นโรคตัว
ค่อยว่า
เป็น
เอง
กันวันนั้น
ขึ้นศาลแรงงานขอค่าแรงโรงงานเขา
เอามาก่อนนะ
หมอบอกเป็นโรคของ
พากรรมการสังคมเขาบอก
ยังอยู่ที่
ตัวเองก็เลยจบ
มาที่
เลยจบเลยขึ้นศาลแรงงานเนี่ย บอกว่าหมอบอกว่าวิจัยว่าโรคตัวผมเองไม่ได้เป็นที่โรงงานที่ทำงาน
ครับ
ไม่เป็นที่หมอที่ล้างตา ตอนไปที่แรกก็หมอบอกว่าล้างตาว่า
อ่าได้ได้ ครับผม
เส้นตาในฝอยมันแตก
อ๋อ มันอยู่ที่หมอนะว่าวินิจฉัยออกเป็นยังไง
ได้ครับ
นี่บอดสนิทเลยเหรอครับ
ถ้าวินิจฉัยบอกว่าเป็นของโรงงานเราก็ได้จะได้เงินทดแทนชดเชย
ค่ะ ใช่ใช่
ครับ
อันนี้บอกว่าทำด้วยตัวเอง
ใช่
ครับ เป็นโรคตัวเอง
เป็นโรคเป็นโรคของตัวเองเกิดจากตัวเองก็เลยแบบว่า
เรื่องของตัวเอง ก็เลยปล่อยตาบอด
ตาบอดโดยที่ไม่ได้รับความยุติธรรม
เป็นข้างเดียวว่ามันได้ครับป่วยอีกเป็นนี่มะเร็งอีกโอ้
เป็นมะเร็งปากมดลูก
รักษามาจน
ลำไส้ก็เลือดออก
ลำไส้เลือดออก
ขั้นเท่าไหร่ ระยะอะไร
หมอเขาบอกขั้นที่สี่
ตอนไปที่แรกนะ
ขั้นที่สี่
ขั้นที่สี่แข็งแรง
ตอนที่แรกก็บอกขั้นสุดท้าย
แข็งแรงแต่ว่าพับนะ เวลาเขาน็อกก็คือซีดไปเลยช็อกไปเลย
ทำเวลา
หมด
ต้องไปให้เลือด
เลือดหมดค่ะเลือดหมดตัวซักช็อกไปเลย
ต้องไปให้เลือดบ่อย
อุ้ยยุงเยอะจัง
สมบัติเองสมบัติ
มีมุก มีมุก
ทางวัดเขาก็เอาแกงเอาข้าวมาให้กิน
บอกทางวัดเขาข่าวบางแกงบางไม้เก็บสมบัติบางทางช่วยเหลือใครเข้ามาช่วยกินให้กินกินถ้ามากินก็ไม่ได้ก็อยู่ตรงนี้มันมาเป็นร่างกายแข็งแรงสุดท้ายแต่แบบปีสี่ศูนย์แล้วมันเป็นสี่หนึ่งสี่หนึ่งแน่นอนสี่หนึ่งออกงานเลยทำไม่ไหวหมอบอกแล้ว
แกงถุงข้าวถุง
ความจริงน่าจะมีเงินเนาะสักก้อนหนึ่ง
พี่ไงลูกสาวเหรอ
มันลูกลูกสาวก็ช่วยเหลือตัวเองตลอดลูกสาวเนี่ย
ตอนนี้ เนี่ยตอนเหยียดแล้วมันปวดชามา
ก็คือเราช่วยเขาจนกว่าลูกเขาจะออกมาค่ะ
ลูกสาว
เพราะว่าลูกเขาคือคือตอนนี้เรียนหนังสือแล้วก็แล้วก็เอ่อไม่ได้ส่งพ่อแม่คือส่งตัวเอง
ต้องคอย ส่งตัวเองเรียนหาเงินทางกู้เรียน
แล้วก็ไม่ได้มีเงินส่งพ่อแม่คือเราก็
กู้เรียน
เรียนด้วยหาเงินเรียนเอง
ช่วยเขาจนกว่าที่ว่าลูกเขาออกมา
แฟน
พูดให้ถูก
นี่ไปยังไม่หาหมอหมอให้
หมอนัดไปหาอยู่เรื่อยแหละ
ยังไม่ได้ไปเลยเนี่ย เอาครั้งสุดท้ายให้ไอ้นั่นมาอีกผมหมอก็บอกว่าไปก็ได้ไม่ไปก็ได้เพราะจะไปทำอะไร
ยังไม่ไปเพราะ
อืม
ใช่
เขาไม่รักษาให้
ใคร
อ๋อ
เอาถ่ายให้หน่อยงั้นนะ
แล้ววันทำอะไรอ่ะ
แม่นไหม
ไม่ทำแล้วก็อยู่บ้านเลยครับ
ไม่ทำอะไรทุกวันนี้
เขาจะถ่ายรูปคุณบิน
ไม่ไม่หางานอะไรทำเลยอยู่บ้าน
สาวสวย
ฮะ
เฉย
นะ
น้องน้องสาว
ก็มีเนี่ยทำมาก็คนแก๊กๆอะ
สวยน่าดู
อ๋อนี่
ห้าสิบสาม
ปลูก
แค่อายุ
เท่ากัน
กล้วย
สี่สิบเอง
ครบร้อย
อายุเท่ากัน
เขา
ยังยัง
คอยบอกผมคอยขุดหลุมฐานหญ้าบอกซ้าย
สี่สิบครบร้อย
นี่ไม่สบายนะเนี่ย
ขวาซ้ายขวา
นี่ก็ไม่สบายเนี่ย
ออกกำลังกายพอได้กำลังกายกลางวัน
สู้ไปเยอะ
ไม้ไม้ขอสายตาเขาคนบอก ผมมาสายแรงเขาผมมาสายตาเขาก็คอยบอกเอาอะไรหยิบอะไรนี่ อยู่ตรงนู้นตรงนี้
ฉันก็คอยอุ่นกับคงกับข้าวที่วัดเขาให้มาให้เขากินแฟน
อุ่นกับข้าวกินก็เอามา
แล้วก็เพิ่งไอ้นอนอ่ะแล้วนอนกันสองคนอ่ะ
เอาสองคนสองคน
แล้วข้างในมันไม่นอนอ่ะมันเข้าลำบากเข้าลำบาก
มันมันลำบากครับ
เวลาไปห้องน้องห้องน้ำ
เวลาห้องน้ำผมต้องคอยเดินเข้ามา
ห้องน้ำอยู่ข้างล่าง
ขา
เข้ามา
ปวดไปนั่น